สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานในส่วนของ Cypher Wallet แล้วก็วิธีการสมัครวิธีการรอลิสต์วิธีการเพื่อที่จะแบบได้รับการ์ดมาเพื่อใช้จ่ายนะครับผมขั้นตอนแรกผมก็มาที่ Twitter ของ Cypher นะครับแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกดผ่านลิงก์ที่อยู่ใน Twitter นี้นะครับแล้วก็ลองเลื่อนไปดูนะก็จะมีพวกคนรีวิวที่ได้บัตรแข็งวิธีการได้บัตรแข็งเนี่ยก็ต้องเติมเงินเข้าไปใน Wallet Cypher $500 นะครับผม ก็จะได้บัตรแข็งมาเขาก็จะโพสต์กันนะครับรีวิวว่าใช้บัตรนี้ได้จริงนะครับเพราะว่า มันใช้บัตรได้จริงแน่ๆครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ Master card Master card ก็ร้านไหนที่มันมีโลโก้ Master card อยู่ก็สามารถใช้จ่ายได้ทันทีนะครับแล้วก็จะอยากจะเตือนเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเพิ่งเกิดมาใหม่นะครับผมเห็นว่าเขาอยู่มาประมาณปี2ปีแล้วแล้วก็ไม่ค่อยทำการโปรโมทสักเท่าไหร่เหมือนว่า ทีมพัฒนาเขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานแบบเยอะๆนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยโปรโมทแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเขาก็เริ่มรีวิวกันแล้วก็ใช้งานได้จริงครับซึ่งผมก็ทำงานใช้งานได้จริงอยู่นะครับผมก็คือใช้งานในชีวิตประจำวันนะผมก็จะใช้ในส่วนของ Debit card ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พอกดมาที่ LinkedIn ของเจ้า Cypher เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่ารอบล่าสุดนะครับเขาทำการ crowdfunding ไว้ได้ที่ก็คือมีคนมาลงทุนกับเขาที่ 4.3 ล้านดอลลาร์นะครับผมก็ทั้งทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากอินเดียนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการที่แอปในส่วนของโปรเจกต์นี้ได้รับการสร้างบัตร Mastercard ให้เราใช้งานเนี่ยก็คือเขาก็ได้รับการตรวจสอบจากทาง Mastercard มา1ระดับแล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่ไว้ใจครับเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดมาจริงๆครับแล้วก็อยู่อินเดียเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย เราก็ติดตามได้ยากฟ้องร้องได้ยากเรียกเงินคืนได้ยากใครที่ใช้งานอะไรเนี่ยผมเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าให้โอนเท่าที่ใช้นะครับให้ wallet เนี่ยมันเหลือน้อยเท่าที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับแล้วก็อยากจะซื้ออะไรค่อยโอนเข้าไปนะครับแล้วก็คำนวณเรื่องค่าฟรีดีๆครับการโอนฟรี1ทีก็ประมาณ 20-30 บาทก็ลองคำนวณดีๆนะครับเพื่อที่จะใช้งานเจ้า wallet นี้ wallet เนี้ยผมใช้งานเพื่อที่จะหลบความเสี่ยงเรื่องการโดนอายัดบัตรที่ทุกคนใช้ในส่วนของ P2P หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยไอตัวของ Debit เนี่ยมันก็เลยมา ช่วยในการลดความเสี่ยงพวกนั้นนะครับ ในคลิปแรกเนี่ยผมก็อธิบายว่าทำไม P2P ถึงเสี่ยงนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะสอนในส่วนของเรื่องการดาวน์โหลดนะครับก็เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอ iPad ผมขึ้นมานะครับแชร์ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปที่ App Store นะครับผมส่วนคำว่า Cypher Wallet Cypher Wallet กด Cypher Wallet นะครับหารูปหมานี้แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับแต่ว่าผมโหลดไปแล้วก็เลยกดเปิดได้เลยนะครับกดเปิดเสร็จปุ๊บก็ไปที่ next นะครับ next แล้วก็ให้กดทุกคนเนี่ยให้กดคำว่า create นะครับผมถ้าเกิดใครมีแล้วก็ผมก็แนะนำว่าให้ create อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าควรจะทำเป็นแยกกระเป๋าดีกว่านะครับเวลาสมมติว่าแอปเขาโกงขึ้นมาอะไรเงี้ยเงินที่เคยฝากไว้ก็ไม่หายไปนะครับอาจจะไม่โดนโกงก็ได้อาจจะโดนแฮ็กก็ได้นะครับผมทุกคนก็กดไปที่ create new wallet นะครับผม แล้วก็เลือกตามต้องการเลยผมก็แนะนำ12 ก็พอแล้วครับ พอได้มาเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ทำการเปิดนะครับ แล้วก็จด seed ทั้งหมดเนี่ยลงในกระดาษห้ามแคปรูปนะครับผม แต่ว่าในตัวอย่างเนี้ยผมก็จะกด confirm ไปเลยนะครับผม เพราะว่ากระเป๋านี้ผมไม่ได้ใช้งาน ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะ backup เนี่ยก็แนะนำว่าให้กรอกตามเขานะครับ ก็อย่างเช่นเมื่อกี้ 11 มันอยู่ที่เท่าไหร่ก็กรอกตามเข้าไปนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้ผมจะไม่บันทึก เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานโดยกระเป๋านี้ ผมกด skip now ได้เลย การกด skip now เนี่ยwallet นี้ก็จะถูกเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับ ยังไม่ถูกการ มันก็ยังอยู่ของมันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราลบเครื่องหรือลงใหม่เราจะกู้คืนกลับมาไม่ได้ ถ้าเราไม่จดไอ้เจ้า 12 ตัวนี้ แล้ว 12 ตัวเนี้ยก็คือ seed phrase นะครับ ห้ามบอกใครนะครับ ถ้าเกิดบอกเขาก็จะสามารถเข้าถึงเงินของเพื่อนๆได้นะครับ ก็ให้ทำการกด confirm แล้วก็กรอกข้อมูลกรอกตามเขานะครับว่า อย่างเช่น มันถามว่าเลข 4 นะครับ ก็คือ O นะครับ แปลว่าอายุ ก็ให้กด O อย่างนี้ ผิดนะครับผมเขาสุ่มนะครับ 2 2 คืออะไรเนี่ย 2 คือ socket สุ่มอีกแล้ว งั้นผมไม่ตอบดีกว่า ก็ให้ดูนะครับว่าตำแหน่งที่ 2 คืออะไร ตำแหน่งที่ 3 คืออะไร จดไปให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วกด confirm แล้วก็กดคลิกที่นี้ได้เลยนะครับ กดคลิกเนี้ย เห็นนะ กดปึ๊บปึ๊บ กดไปให้มันขึ้นนะครับผม อย่างเช่นเนี่ย พอมันกดขึ้นเสร็จแล้วให้ครบถึงช่องที่ 5 ก็กด skip ก็กดได้เลย ก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับ มันก็จะไปเลย แต่ขั้นตอนนี้ผมไม่บันทึกนะ ผมกด skip for now โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาทุกคนก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือไปที่หน้าต่างการ์ด แล้วก็เลือกนะครับ เลือก Thailand ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะกดโดนตามผมถูกแล้วก็กดตรงนี้ กดให้เป็น Thailand กรอกอีเมลของเราลงไปนะครับ พอกรอกอีเมลเสร็จนะครับ กด Join Whitelist ถ้าใครมี Invited Code ก็แนะนำให้กรอกนะครับ มันจะเหมือนจะทำให้ได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วงแรกผมไม่ได้ ผมก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ โอเค แล้วก็กด Join Whitelist ได้เลย พอกด Join Whitelist เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่าง Successful นะครับ แล้วก็ไปดูที่อีเมลของเรา โอเคนะครับ Gmail ของเรา เขาจะส่งข้อความมาว่า ตอนนี้คุณกำลัง join whitelist อยู่นะครับผม แล้วก็ของผู้ถือครองบัตร Cypher Card นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการรออีเมลพวกนี้เห็นไหมว่าผมใช้งานมาจริงๆนะครับ ผมก็ Cypher Card Spend Successful นะครับ ก็ใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาขั้นตอนตอนที่ผมได้รับบัตรเนี่ย ผมก็จะอยู่ในส่วนนี้ เห็นไหม เขาก็จะแจ้งมาว่า ผมได้รับ invitation แล้ว แล้วก็ การ invite เพื่อที่จะเป็นผู้ถือครองบัตร Cypher Card นะครับ แล้วเขาก็จะให้ Invite Code มาให้ผมเอา Invite Code เนี่ยไปกรอกในนี้ ตรงนี้นะครับ กรอกได้เลย พอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บก็กด next next ไปนะครับผม ก็จะใช้งานเจ้า Cypher Card ได้ ถ้าใครที่สมัครเราได้แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาInvite Code มาแจกให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้สมัครกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการสมัครรอ list นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างให้เรา KYC อ่ะซึ่งขั้นตอนนี้ผมสอนให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมต้องรอนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้วันไหนนะครับ ซึ่งรอประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะครับ โอเค ต่อมาผมก็จะสอนในส่วนของวิธีการใช้งานเจ้าCypher Wallet นะครับ ว่าผมไปใช้จ่ายมาได้ยังไงนะครับ ว่าผมซื้อของนู่นนี่นั่นได้ยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะเปิดในส่วนของหน้าต่างโทรศัพท์ผมขึ้นมาก่อน ตอนนี้นะครับ โทรศัพท์ผมขึ้นมาแล้ว ก็ให้ทุกคนไปที่ Cypher Wallet นะครับ ผมกดไปที่ Portfolio Portfolio เนี่ยให้มองมันเหมือน Wallet Wallet หนึ่งนะครับ เขาก็จะเก็บเงิน Crypto ของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีเงินในเนี้ย เราจะสามารถทำการกดไปที่การ์ด แล้วกดฝากเงินเข้าไปก็คือคำว่าโหลดการ์ดนะครับผม เนี่ยผมชี้ให้ดูนี่ครับ ถ้าเรามีเงินใน Wallet นะครับ เราสามารถกดโหลดการ์ดเข้าไปได้ การกดโหลดการ์ดเนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าวิธีการโหลดเนี่ยต้องมากกว่า 10 เหรียญนะครับผม ไม่ว่าจะเหรียญอะไรมูลค่าอะไรก็ได้ เหรียญอะไรก็ได้นะครับ ทุกอย่างที่มีอยู่ในสารระบบนะครับ ถ้าเกิดมีมูลค่ามากกว่า 10 ดอลเนี่ย เขาจะสามารถฝากเงินเข้าไปได้นะครับ โอเค กลับมาที่ wallet ของเรา นี่ก็คือในส่วนของ portfolio ให้ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนไม่มีเงินเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็กด receive ตรงนี้ ให้ทุกคนเลือก chain ที่คิดว่าค่าธรรมเนียมถูกที่สุดนะครับ ส่วนผมเนี่ยเลือกเป็นCK Sync ผมก็กด CK Sync ผมได้ wallet มา ผมกด copy ผมกด copy เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำการโอนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเตรียมเงินมาโอนแล้ว โอเค เตรียมเงินมาโอนก่อนนะครับ เตรียมเงินมาโอน เปิด MetaMask ของเรานะครับ กด Send แล้วก็กรอกในส่วนของ address ที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับ กรอกลงไปแล้วก็ตรวจสอบให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็กดเลือกเหรียญนะครับ ผมเลือกเป็น USDC กด max มาเลยนะ10 ดอลยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับผม แล้วกด next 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 อะไรไป next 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 โอเค พอกดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนนี้โอนเงินสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็แชร์หน้าจอขึ้นมาใหม่ มีหน้าจอมาแล้ว ตอนนี้ผมมีเงิน 25 ดอลลาร์แล้ว ผมก็พร้อมโอนแล้วใช่ไหมครับ โอเค มันอาจจะโหลดช้าหน่อยนะครับ แอปก็คือแบบแอปมันจะอองๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมมีเงินตรงนี้ขึ้นแล้ว โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการกดโอนเงินมาเนี่ย คราวนี้เขาก็จะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม10 ดอลที่ผมโอนเข้ามา พอกดโอนเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ทุกคนมาที่โหลดการ์ดนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราต้องการจะโหลดเข้าไปในบัตรของเรานะครับ ก็คือเหรียญ USDC กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็กด next นะครับผม แล้วก็กด มันจะมีขึ้นมาตรงนี้เป็น dialog ขึ้นมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดconfirm อะไรไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนว่า ผมเพิ่งจะได้บัตรแข็งมา มันก็เลยทำการโหลดการ์ดไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็ ให้ทุกคนเนี่ยไปลองโหลดการ์ดดูนะครับผม ส่วนวันนี้ผมน่าจะทำให้ดูไม่ได้นะครับ ก็หลังจากโหลดเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาการโหลดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะ มันก็จะเป็นเขียวๆนะว่าเราโหลดการ์ดไปเท่าไหร่นะครับ ผมโหลด 20 ดอลก็ได้ แต่ว่าห้ามน้อยกว่า 10 ดอลนะครับผม ช่วงแรกผมก็โหลดมา 10 ดอล ก็โหลดมาใช้งานเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถ้าใครโหลดการ์ดเรียบร้อยเนี่ย ก็คือ เราก็จะมีบัตรใช่ไหมครับ อันนี้คือ Virtual ถ้าใครเติม 500 ดอลลาร์เนี่ยก็จะมีบัตร Physical นะครับ ผมก็รอให้เขาส่งมาที่บ้าน บัตรเนี้ยคือบัตร Debit ของเรานะ ผมจะไม่อธิบายว่าบัตร Debit คืออะไรนะครับ ผมก็คือเขาก็จะมีข้อมูลบัตรเนี่ย ให้เราข้อมูลบัตรเนี้ยไปลิงก์ได้เลยนะครับผม มี CVV วันหมดอายุนะครับ แล้วก็เป็นของ Master card ให้เราเอาไปลิงก์กับ แพลตฟอร์มที่เราต้องการใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่าแพลตฟอร์มไหนใช้ได้บ้าง มากดเลือกที่ฉันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงไหนนะ นี่นะครับ บัตรเครดิตและบัตร Debit ของฉันนะครับ กดเข้ามานะครับ กดเพิ่มได้เลย เพิ่มบัตรเครดิต กรอกข้อมูลที่เราได้มาลงไป กด อันนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอผมจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันเหมือนว่าทางในส่วนของ True Wallet เขาได้ทำการบล็อกไว้นะครับ ก็ให้ทำการกดเพิ่มบัตรเครดิตตรงนี้นะครับอ๋อผมเผลอกดเพิ่มบัตร เนี่ยกดเพิ่มบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ หน้าตาบัตรเครดิตก็จะมาอยู่เงี้ย โอเค แล้วก็ให้มาตรงนี้อีก เนี่ยตั้งค่าการชำระเงินบัตรลำดับการชำระเงินนะครับ ให้เลื่อนบัตรของเราไปอยู่อันบนสุดนะครับ เพื่อที่เวลาเอาไปใช้จ่ายได้ โอเค แล้วก็เวลาจ่ายเงินก็กดตรงนี้ครับ การจ่ายให้ร้านค้า เห็นไหมก็ดูว่าถ้าเกิดเป็นบัตร Master card เลขเดียวกันกับที่อยู่ใน Cypher Wallet ก็สามารถใช้งานได้ ต่อมา Lazada ต่อมา Lazada ครับวิธีการเพิ่มบัตรนะครับผม ถ้าเกิดใครต้องการจะซื้ออะไร อย่างเช่นผมต้องการจะซื้อปลั๊ก กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปในปลั๊ก กดซื้อเลย ซื้อ พอกดซื้อเลยเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ไปที่ ดูการชำระเงินทั้งหมด กดตรงนี้นะครับ เพิ่มบัตร กรอกข้อมูลบัตรนะครับ ที่เราได้มาจาก Cypher Wallet อยู่ตรงนี้ บัตรดำๆตรงนี้ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ดวงตาเพื่อดูนะครับว่า เลขอะไร CVV เท่าไหร่ บัตรหมดอายุเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดใส่เลขของเลขบัตรลงไป ชื่อของเราที่เราใช้ในการ KYC วันหมดอายุ CVV โอเค พอกดยืนยันการเลือกเสร็จปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นงี้ เห็นไหม ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลย มันก็จะหักเงินนะครับผม โอเค อันนี้ก็ส่วนของ Lazada ต่อมา Line Pay Line Pay ก็ ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับอะไรได้บ้างครับ ก็ให้ไปที่ Line เดี๋ยวผมขอสคริปต์นะครับ หลังจากที่เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้กดคำว่า wallet ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ ตึ๊บ กดคำว่า Line Pay ครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เลื่อนลงมา กดเพิ่มบัตร แล้วก็กรอกข้อมูลที่เราได้จาก Cypher Card นะครับ คราวนี้เวลาเราจะทำการธุรกรรมอะไรในส่วนของ Line Pay เนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้ว ก็คือสแกนรหัสจ่ายเงิน จ่ายบิล จ่ายบิลนี่ทำได้เยอะนะครับ จ่ายบิลทำอะไรได้บ้าง ลองดูนะครับ จ่ายบิลก็เนี่ย ค่าไฟ AIS รายเดือน DTAC อะไรได้หมดเลยครับ บัตรเครดิตก็จ่ายได้ โอเค อันนี้ก็ในส่วนของ Line Pay นะครับ ก็ถือว่าทำได้เยอะนะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานได้เยอะนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มารีวิวคร่าวๆนะ ผมก็พยายามพูดให้มันแบบประหยัดเวลามากที่สุดนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ก็ต้องขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ถ้าเกิดความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่นแอปโดนแฮ็กหรือว่าอะไรเนี่ย ผมไม่รับรู้ด้วยจริงๆ เพราะว่าผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเติมเงินเท่าที่ใช้นะครับ อย่าฝากเข้าไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะดับไหม ถึงแม้ว่าจะมี VC ลงเงินกับเขาไป 4.3 ล้านดอลลาร์ก็มีความเสี่ยงอยู่ดีครับ เพราะว่าเขาก็ยังถือว่าเป็นบริษัท no name นะครับ ต่อให้เขามีบริษัทจริง เขามีความรับผิดชอบต่อเราจริงนะครับ เขาอยู่ที่อินเดียเนี่ยเราก็ตามเขายากนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้งาน เฮ้ย ขออภัย ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินกับเรื่องพวกนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการคลิปไหนเนี่ยให้ comment นะครับ หรือไม่ก็ทักมาที่ fanpage ของผมนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันซื้อยังไงนะครับผมก็มันจะหาเงินในรูปแบบประมาณไหน ผมก็จะลองกดซื้อแชมพูขวดนี้ดูนะครับผม กดสั่งซื้อ หลังจากที่เราทำการลิงก์กับ wallet เรา เอ้ย ลิงก์กับ Debit card เราเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ก็เห็นไหมครับ ซื้อได้ละ เมื่อกี้นะครับผมจ่ายผ่าน Debit card เลย เราลองไปดูที่ Gmail ของเรานะ เขาส่งอะไรมา เห็นไหมครับผม Cypher Card Successful นะครับ 12 ดอลลาร์ เห็นไหม เราก็สามารถซื้อสินค้าผ่านเจ้า Cypher Wallet ได้โดยที่ลิงก์ผ่านบัตร Debit Card นะครับผม